ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
แม่แก้ว ณเดชน์อัปเดตอาการพ่อโยชิโอหลังผ่าตัดปรับน้ำในโพรงสมอง ทำเอาแฟนคลับอดห่วงไม่ได้จริงๆสำหรับคุณพ่อโยชิโอคูกิมิยะคุณพ่อของพระเอกซุปตาณเดชน์คูกิมิยะหลังแม่แก้วได้ออกมาโพสต์ภาพขณะคุณพ่อกำลังเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลพญาไท1และระบุข้อความว่าเห็นรอยยิ้มของป๊าก็ชื่นใจแล้วจนหลายคนเข้าไปสอบถามอาการป่วยกันเพียบ ล่าสุดแม่แก้วก็ออกมาอัปเดตความคืบหน้าอาการป่วยของคุณพ่อโยชิโอว่าสาเหตุที่ทำให้ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลก็เป็นเพราะว่าคุณพ่อต้องเข้าผ่าตัดสมองเพื่อฝังตัวปรับระดับน้ำในโพรงสมอง ซึ่งในขณะนี้คุณพ่อได้ออกจากห้องผ่าตัดและกลับไปพักฟื้นที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยมีหนุ่มณเดชน์มาคอยดูแลอย่างใกล้ชิดโดยในโพสต์แจ้งรายละเอียดไว้ว่าวันแรกที่ป๊าโยชิออกจากห้องผ่าตัดคุณหมอธีรศักดิ์พื้นงามได้เล่าและอธิบายเรื่องน้ำในโพรงสมองของป๊าหลังจากการผ่าตัดสมองเพื่อฝังตัวปรับระดับน้ำให้น้ำในโพรงสมองสามารถระบายลงที่ท้องได้อย่างพอดีเป็นที่น่าพอใจและเราสามารถปรับได้ตลอดหากปริมาณน้ำมากหรือน้อยเพื่อให้พอดีกราบขอบพระคุณมากๆนะครับและตอนนี้ป๊าโยชิโอถึงบ้านเรียบร้อยทานเก่งขึ้นกว่าเดิมและเพิ่มเติมด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะครับ ภายหลังจากกลับมาพักฟื้นที่บ้านเรียบร้อยแล้วแม่แก้วสุดารันก็ได้โพสต์ขอบคุณทุกกำลังใจไว้ว่า15 วันที่เป็นกำลังใจให้กันและการกลับคืนสู่บ้านอย่างปลอดภัยแข็งแรงขอขอบพระคุณคุณหมอและคณะผู้ดูแลทุกท่านและขอบพระคุณทุกกำลังใจจากทุกท่านด้วยนะคะ
เพราะรักคุณโยชิโอะไหมคะ แล้วคุณโยชิโอะไม่รักแก้วจังเหรอคะ หัวเราะนี่หมายความว่ายังไงคะ หัวเราะนี่หมายความว่ายังไงคะ หัวเราะว่าหมายความว่ารักใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ โอ้ยชื่นใจ ชื่นใจ ชื่นใจป๊าป๊า ขอบคุณนะคะป๊าป๊านะขอบคุณนะ น้ำตาจะไหลเนาะ